สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะจ๊ะที่เต้นรถมือสองระยองบุญชัยยะจ้า มาเร็วๆเลยทางนี้ใครเป็นสาวก Vios บ้างจ๊ะ ใครเป็นสาวก Vios บ้างจ๊ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์รัวๆไปเลยจ้า วันนี้มี Vios เข้ามาใหม่นะคะลูกค้าขา Vios สวยๆราคาน่ารักน่ารักนะคะได้ตัวท็อปด้วยนะคะลูกค้า รถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อใหม่นะคะตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนเลยลูกค้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เมย์หน่อยนะคะลูกค้าขาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เมย์หน่อยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า วันนี้นะคะจะมาขอเปิดกันที่ Vios สวยๆค่ะ Vios ปี 2015 ค่ะตัว G นะคะรถสวยมากๆนะคะมีชุดแต่งแม็กยางใหม่ด้วยเลยนะคะ4เส้นแม็กยางคืออย่างดีเลยนะคะเป็นแม็กยางอย่างดีนะคะแพงมากๆด้วยขอบอกแค่แม็กยางนี้ก็ต้องมี 20,000 กว่าแล้วนะคะลูกค้าขาคันนี้ใครสนใจนะคะทักแชทกันเข้ามาได้เลยราคาอยู่ที่ 440,000 บาทค่ะออกรถ100ผ่อนเพียง 3,000 บาทนะคะคันนี้ออกรถ100ผ่อนเพียง 3,000 บาทค่ะกับ Toyota Vios นะคะเครื่องยนต์ 1.5 G เป็นตัวท็อปนะคะ G Good สีขาวๆแบบนี้ราคา 440,000 บาทออกรถ100 บาทเท่านั้นมาพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกันเลยนะจ๊ะ ปรึกษากันเข้ามาเลยนะจ๊ะลูกค้าอาชีพไหนก็ออกได้ง่ายๆนะคะขอแค่ลูกค้าไม่ติดเครดิตเท่านั้นนะคะไม่ติดไม่ติดเครดิตออกรถใช้เงินแค่100 บาทได้เลยจ้า โปรนะคะเรามีเพียบนะคะจะเอาเป็นโปรไหนก็ได้จะเอาเป็นโปรเลือกรับส่วนลดนะคะได้เลยจะเอาเป็นโปรเลือกรับส่วนลดก็ได้นะคะหรือจะเอาเป็นโปรผ่อน 3,000 ถึงปีหน้ากันเลยก็ได้นะจ๊ะลูกค้าใช้เงินแค่100 บาทเท่านั้นลูกค้าขาใครสนใจนะคะทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะลูกค้าใครสนใจทักแชทกันเข้ามาได้เลยค่ะตัวนี้ Vios เข้ามาใหม่นะคะสวยมากๆต้องบอกก่อนเป็นรถมือเดียวเจ้าของ มือเดียวนะคะเป็นรถสวย นะคะคันนี้ การันตีน็อตเดิมอยู่ที่เดิมทุกจุด นะคะหากตรวจเจอว่ามีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไม้ยินดีรับซื้อคืนนะคะรถสวยมากๆนะคะ Vios เพิ่งเข้ามาใหม่มาเร็วใครอยากได้เป็นเจ้าของนะคะมีคันเดียวเท่านั้นนะคะณตอนนี้ณเวลานี้มีคันเดียวเท่านั้นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กแต่งนะคะแล้วก็สปอยเลอร์ชุดแต่งครบจริงๆเลยนะคะสำหรับ Vios ตัว G คันนี้ เบาะมีความครีมค่ะเบาะมีความครีมนะจ๊ะ สวยหรู มาเลยใครชอบ Vios เชิญทางนี้นะจ๊ะมีคันเดียวเท่านั้นขายหมดเกลี้ยงแล้วลูกค้า มามักใครอยากได้ Vios คันนี้เร็วเชิญมาจับมาจองกันเถอะราคาเพียง 440,000 บาทพร้อมโปรโมชั่นดีๆนะคะแบบนี้นะคะต้องแวะมาเลยที่เต็นท์รถบุญชัยยะจังหวัดระยองนะคะรถของเราออกง่ายค่ะเราดันทุกเคสสบายใจหายห่วงออกง่ายใช้เงินแค่100 บาทจบประกันภัยรถยนต์ก็ไม่ต้องจ่ายพรบรถยนต์ก็ไม่ต้องจ่ายภาษีรถยนต์ก็ไม่ต้องจ่ายฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คทุกรายการเหมือนศูนย์ป้ายแดงคุณไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นออกรถ100 บาทได้บริการดูแล service เหมือนรถออกห้างป้ายแดงแน่นอนเป็นไงคะคันนี้สวยไหม สวยรีบจับรีบจองกันมาดูสิล้อมงล้อแม็กสวยมากค่ะลูกค้า 440,000 บาทเท่านั้นกับ Vios ตัว G ปี 2015 นะคะแถมมีโปรด้วยราคาไม่แรงแอบมีโปรโมชั่นอีกด้วยเท่ากับขายไม่เท่าไหร่เองนะคะคันนี้คุ้มมากๆโปรผ่อน 3,000 ทั้งปีนะคะโปรช่วยโควิดโปรช่วยโควิดนะคะลูกค้า ออกรถไปนะคะก็ยังไม่ต้องผ่อนนะคะยังไม่ต้องเริ่มผ่อน หนักนะคะสบายๆนะคะยาวไปเลยถึงปีหน้าลูกค้า สนใจ Vios ตัว G คันนี้ทักมาเลยลูกค้าอยากดูคันไหนรบกวนนะคะพิมพ์กันเข้ามานะมีหลากหลายรุ่นนะจ๊ะลูกค้าอยากดูคันไหนรบกวนพิมพ์กันเข้ามาเดี๋ยววันนี้เมย์ขอไปดูโตโยต้าแล้วกันนะคะเดี๋ยวเมย์จะพาดูโตโยต้าคันไหนที่เป็นโตโยต้านะคะเมย์จะพาดูเป็นโตโยต้านะขอเป็นหมวดโตโยต้าไปแล้วกันนะคะถ้าลูกค้าไม่ได้จะดูอะไรนะจ๊ะ จะได้เป็นเซตเลยนะคะเป็นโตโยต้า เรามียาริสนะคะ Vios Altis นะคะลูกค้า Altis ก็มี2คัน นะเดี๋ยวพาดูเป็นไงคะใครชอบ Vios ตัว G คันนี้กันบ้างแคปรูปจองกันเข้ามาเลยจ้ารถสวยจ้ารถสวยแน่นอน นะคะราคาก็ไม่แรงนะจ๊ะได้รถ Vios ไปใช้นะคะเป็นตัวแบรนด์หลักตัว G ตัวท็อปนะคะลูกค้าได้ไปคือไม่ผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะสำหรับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเมย์ขออนุญาตพาไปดู Altis 1.8 ES Sport บ้างนะคะมาเลย อัลติสนะคะ 1.8 ES Sport ปี 2015 คันนี้เลยนะคะ ท็อปสุดขาดอีกแค่ 30,000 บาทก็จะเกือบล้านแล้ว ลูกค้าใครอยากได้คันนี้ทักมาเลยค่ะ ออกรถ 100 บาทผ่อนเพียง 3,000 บาท ทั้งปีลูกค้าใช้เงินแค่ 100 บาท อัลติส 1.8 ค่ะ ES Sport ปี 2015 เกียร์ออโต้ body หรูเลิศเลอ perfect ตัวนี้คือหรูมากเป็นรถแบบ ระดับผู้บริหารอะไรอย่างนี้นะคะ ดูดี ใครอยากได้มาไฮโซ ขนาดนี้นะคะ ต้องรีบจัดรีบจองกันนะคะ รถหรูสไตล์ high คันนี้เลย body ใหญ่ๆ กว้างๆ ใครชอบเป็นแนวแบบแคมรี่อะไรอย่างนี้นะคะ มาเล่นตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังนะ ใหญ่อยู่สวยด้วยนะคะ รถสวยสีสวยด้วยค่ะ ลูกค้า มาจับมาจองกันเร็วนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษของเดือนนี้ ใครสนใจเข้ามาคุยรายละเอียดกันเลยค่ะ ที่ร้านของเรานะจ๊ะ รับรองความถูกความสวยนะคะ ลูกค้า ความถูกและความสวยราคาไม่แพง อ่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้านะคะ เชิญชมภายในได้เลยค่ะ สวยมากๆนะคะ กว้างขวางหรูหรา ตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กชุดแต่งจากโรงงานนะคะ เป็นล้อแม็กเดิม และชุดแต่งจากโรงงานจ้า มาเลยรีบจับรีบจองกันนะคะอัลติสหรูๆสวยๆนะคะ สีดำใครชอบสอยสิจ้ารออะไรกันออกรถ100 บาทออกได้ ไม่จำเป็นต้องรายได้เยอะนะคะ รายได้ไม่เยอะ รายได้น้อยก็ออกได้นะคะ รายได้ไม่พอสามารถกู้ร่วมได้นะคะ รายได้คนเดียวไม่พอสามารถกู้ร่วมได้นะคะ กู้ร่วมกับใครได้บ้าง พ่อแม่พี่น้องแฟนนะคะ หรือลูกที่ทำงานมีอาชีพ ได้เลยนะคะ สามารถกู้ร่วมได้นะคะ อายุเริ่มต้นตั้งแต่ 20 ปี คุณสามารถเป็นเจ้าของรถได้แล้ว ไม่เกิน 65 ปี คุณยังซื้อรถได้อยู่นะคะ คันนี้เป็นไงเอ่ยนะคะ อัลติส 1.8 ES Sport สีดำสวยหรู ใครชอบกันบ้าง เบาะหนัง ออปชั่นแน่น พวงมาลัยมีฟังก์ชัน ครบมากๆค่ะสำหรับคันนี้เนาะ ใครชอบอัลติสอยู่แล้วนะคะ แวะเวียนมาดูกันได้ที่เต็นท์รถบุญชัยยะนะคะ รับประกันว่าเรื่องราคาถูกที่สุด ราคามิตรภาพแน่นอนนะคะ รถสวยมือสองในระยองนะคะแฮชแท็กไปเลยที่ร้านของเรา รถมือสองระยองบุญชัยยะ นะคะ ได้รถที่นี่ไม่ผิดหวัง ดูแลหลังการขายก็เลิศ นะคะ ดูแลหลังการขายก็เลิศแน่นอนนะคะ ลูกค้าเลิศเลอ perfect เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะนะคะ ได้คันนี้ไปนะคะไม่ผิดหวัง นะ ลูกค้า หรูจริงอะไรจริงรอลูกค้ามาจับมาจองเป็นเจ้าของกันอยู่นะจ๊ะอย่ามัวแต่มองกันเลยรีบมาสอยกันเถอะนะจ๊ะรถสวยๆนะคะเดี๋ยวขายหมดก็จะอดนะคะตอนนี้รถที่เราจัดโปรโมชั่นนะคะเริ่มใกล้จะหมดแล้ว นะคะตอนนี้รถที่เราจัดโปรโมชั่นเริ่มใกล้จะหมดแล้วลูกค้าอยากได้ราคาพิเศษ นะคะอยากได้ราคาพิเศษต้องรีบนิดนึง ต้องรีบนิดนึงนะคะถ้าอยากได้ราคาพิเศษ เพราะว่าคือเราขายถูกนะคะรีวิวเราเพียบนะคะที่หน้า Facebook ลูกค้าสามารถติดตามรีวิว เบอร์โทรรูปรถแผนที่ได้เลยที่หน้า Facebook ของเรานะคะลูกค้าเข้าไปเลยที่เพจรถมือสองระยองบุญชัยยะเต็นท์รถนะจ๊ะมีรถสวยๆรถดีๆให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เรามาขอโตโยต้ากันต่อนะคะตัวนี้เป็นโตโยต้ายาริสนะคะเครื่องยนต์ 1.2 E ตัวรองท็อปแอร์แบ็กตั้ง8ลูกโอ้โหเยอะแยะไปหมด นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 430,000 บาทพร้อมประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่ง พร้อมเบ็ดเสร็จจบที่100 บาท มาคันนี้ใครอยากได้เป็นเจ้าของมาเลยสีเขียวค่อนข้างหายากมากๆเขียวมะนาวสวยๆนะคะเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 1.2 เป็นตัวรองท็อปแม็กแต่งสเกิร์ตแต่งชุดแต่งทั้งชุดคันนี้ เอามาเลยวันรับรถค่อยมาจ่ายนะคะ100 บาทพออันนี้ดูรอบๆคันไปค่ะสวย ภายในภายนอกนะคะสวยหมดไร้ที่ติ ออกรถร้านนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไมล์รถร้านเรารถเดิมๆนะคะรถเดิมๆไมล์วิ่งน้อยรถเดิมล้วนๆนะคะไม่ต้องห่วงเลยลูกค้า ใครอยากได้คันนี้รีบทักแชทกันเข้ามานะจ๊ะสีเขียวมะนาวสีเขียวคันนี้มีคันเดียวเท่านั้นมาเร็วใครจะได้เป็นเจ้าของรถสวยสภาพใหม่ขนาดนี้นะคะรอลูกค้ามาจีบมาจับมาจองกันอยู่มาเร็วๆเลยนะใครจะได้เป็นเจ้าของนะคะเมรออยู่นะคะร้านเรานะคะเปิดบริการทุกวันเนาะใครอยากมาดูรถนะคะเชิญมาได้เลยค่ะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าค่ะถึง 3 ทุ่มเลยลูกค้าสามารถมาเยี่ยมมาชมดูได้ที่เต็นท์รถบุญชัยยะระยองของเรานะจ๊ะ รับประกันว่าได้รถสวยไม่ผิดหวังแน่นอน อยากได้คันไหนรีบเร่กันเข้ามาจับมาจองกันเลยนะคะลูกค้า นะออกรถง่ายๆไม่ยุ่งยากต้องเต็นท์รถบุญชัยยะจังหวัดระยองมีสาขาเดียวในจังหวัดระยองค่ะลูกค้าไม่ต้องไปที่ไหนให้เมื่อยไม่ต้องไปที่ไหนให้เหนื่อยมาที่เต็นท์รถของเราจบไม่มีบวกเพิ่มไม่มีค่าใช้จ่ายใครไปที่ไหนมาแล้วออกยากมาที่เต็นท์รถบุญชัยยะออกง่ายแน่นอนนะคะต้องใช้อะไรบ้างนะคะรบกวนเดี๋ยวให้แอดมินส่งแชทกลับไปให้นะจ๊ะ มาต่อกันจ้ามา ไปต่อกันที่ เอาติดสีเทากันบ้างมาวันนี้ขอพาไปดูเครื่อง 1.6 เครื่อง 1.6 นะคะ โตโยต้าเครื่อง 1.6 ตัวนี้ 1.6G นะคะ ปี 2014 ราคาเพียง 430,000 บาทค่ะ มา ใครสนใจนะคะทักแชทกันเข้ามาเลยยาริสสีเขียว 200,000 กว่าไหมมีเริ่มต้นอยู่ที่ 240,000 บาทค่ะเดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะ คันนี้เอาติส 1.6G ตัวท็อป นะคะตัวท็อป G Good สวยมากราคา 430,000 บาทใช้เงินออกรถเพียง100 บาทนะจ๊ะใครสนใจคันนี้ทักมาเลยนะคะเอาติสสีบลอนด์หรูเบาะหนังเครื่อง 1.6 นะจ๊ะมาใครชอบมาสอยกันเร็วเลยจ้าใครชอบกันบ้างตอนนี้เรามี Vios เข้ามาใหม่นะคะมี2คันแต่ตอนนี้ยังทำความสะอาดไม่เรียบร้อยนะคะเรามี Vios สีดำและก็ Vios สีขาวเข้ามาใหม่อีก2คันราคาต้องบอกเลยว่าโคตรถูกนะเดี๋ยวรอเลยใครนะคะยังไม่ได้กดติดดาวติดตามเพจของเราต้องกดเพราะว่าเวลาลูกค้าจะดูรถที่เข้ามาใหม่นะคะไลฟ์สดจะเป็นลงก่อนนะคะไลฟ์สดจะลงก่อนหน้าเพจถ้าลูกค้าไม่กดติดดาวติดตามไว้นะคะลูกค้าก็จะพลาดโอกาสดีๆในการที่ เห็นรถเราเข้ามาใหม่ก่อนใครนะจ๊ะลูกค้าใครยังไม่ได้กดถูกใจกดถูกใจไว้กดติดตามไว้กด อะไรก็ได้นะคะซับตะคงตะไคร้เอาให้แบบเวลาเราไลฟ์สดมันเด้งนะคะลูกค้า นะใครอยากได้ รถสวยๆนะคะติดตามเพจของเราได้เลยนะ อ่ะคันนี้ใครสนใจนะคะทักมาเลยนะคะเอาติส 1.8 ES เอ้ยขออภัยเอาติส 1.6G ปี 2014 ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะ คันนี้นะคะ200,000มา290,000คันนี้นะคะมาดูคันนี้กันต่อเร็วลูกค้าอยากได้ดูรถ 200,000 กว่าอยากดู Vios สีดำตอนนี้ยังดูไม่ได้นะคะขออภัยรถยังไม่เรียบร้อยรถยังไม่เสร็จอ่ะนี่เลยนะคะตัวนี้เป็น Suzuki Celerio ปี 2018 เครื่องยนต์ 1.0 คันนี้ราคา 290,000 บาทค่ะใครอยากได้ไว้ใช้นะคะประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ 1.0 ไว้ใช้จ่ายตลาดไปไหนรับลงรับลูกไปทำงานคันนี้น่ารักน่าใช้มากๆนะคะกว้างขวางอยู่นะคะไม่เล็กนะ กว้างขวางอยู่นะคะวันนี้ไม่เล็กนะคะบอกเลยไม่เล็กนะจ๊ะคันนี้กำลังดีลูกค้าประหยัดน้ำมันอีกด้วยลูกค้าขา นะคะใครสนใจอยากได้เป็นเจ้าของมาเร็วๆเลยลูกค้าจ๋ารถปี 2018 Suzuki Celerio เครื่องยนต์ 1.0 นะคะตัวท็อปราคาเพียง 299,000 บาทให้ใช้เงินออกรถแค่100 บาทเลยกับ Suzuki คันนี้ไมล์วิ่งน้อยมากๆไมล์วิ่งน้อยมากๆจริงร้านเราบุญชยะเน้นรถนะคะเน้นรถสวยไมล์วิ่งน้อยนะคะคุณภาพเกินราคาแน่นอนนะจ๊ะ เอาใครสนใจทักแชทมาเลยนะคะสำหรับ Suzuki นะคะ Celerio คันนี้นะคะรถปี 2018 รถสวยรถร้านเราเป็นรถมือเดียวค่ะมือแรกมือเดียวลูกค้าออกไปก็คือเป็นมือที่2เป็นรถดีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อนะคะเราเน้นรับซื้อแต่รถดีๆนะคะขายก็ต้องขายดีๆด้วยเพราะว่าเรารับซื้อแต่รถดีๆมาเนาะรถมันก็จะดีนะคะสภาพขายอะไรออกไปมันก็จะดีนะคะและอีกอย่างเราเน้นเป็นรถปีใหม่ซะเยอะเพราะว่าการดูแลหลังการขายคือมันแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะจ๊ะอันนี้เลยคุณพี่ค่ะซิตี้ปี 2009 ราคา 240,000 บาทค่ะเป็นไงจ๊ะคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 5,000 บาทใครอยากได้บ้างทักแชทมาเลยซิตี้ค่ะปี 2009 ติดแก๊ส LPG จากโรงงานไม่มีระเบิดไม่มีเบิ่มตรวจเช็คระยะทุกเดือนนะคะออกรถ100 บาทไปเลยสำหรับคันนี้นะจ๊ะสวยงามสวยงามจริงๆ ใครอยากได้รีบทักมาเลยนะจ๊ะลูกค้า รถสวยรอลูกค้ามาจีบอยู่ นะคะ รถสวยนะคะรอลูกค้ามาจีบอยู่ นะจ๊ะใครอยากได้เป็นเจ้าของ รีบเลยนะคะลูกค้ารีบเลย ใครอยากได้เป็นเจ้าของรีบเลยคันนี้ราคาเบาๆมีเพียงคันเดียวเท่านั้นราคาอยู่ที่ 240,000 บาทค่ะราคาอยู่ที่ 240,000 บาทใช้เงินออกรถ100 บาทกับ Honda City เครื่องยนต์ 1.5 นะคะลูกค้า ใครอยากได้ทักมาเลยค่ะรถเก๋งไว้ใช้งานราคามิตรภาพนะคะคันนี้ผ่อนเพียง 5,000 บาทราคาที่ 240,000 บาทค่ะใครอยากได้ทักมาเลยตัวนี้เป็นเบาะหนังรถสวยน่าใช้มากๆเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะคันนี้เมย์ confirm เลยว่าคะเพราะว่าเราเห็นรถร้านเรานะคะเรารับซื้อเราต้องคัดเกรด คัดดูสภาพรถก่อนรับซื้อแล้วรถทุกคันต้องถูกต้องตามกรรมสิทธิ์กฎหมายทุกอย่างนะคะลูกค้าออกที่นี่อุ่นใจสบายใจได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดยังให้ความการตอบรับนะคะมาซื้อรถที่เต็นท์รถบุญชัยยะนะคะเนื่องจากราคามันดึงดูดนะคะมันถูกจนลูกค้าต่างจังหวัดห้ามใจไม่ไหวไง นะมาซื้อถึงเต็นท์เรานะคะบางที ผ่านบางคนผ่านเป็นร้อยร้อยกิโลนะคะเพื่อมาที่เต็นท์รถบุญชัยยะก็ยังงงนะว่าทำไมถึงมาซื้อไกลจัง นะ ก็เข้าใจแหละนะรถสวยรถถูกแหละดูออกใช่ไหม รถสวยรถถูกแหละดูออกนะคะราคา 430,000 ค่ะสำหรับยาริสสีเขียวนะคะราคา 430,000 ค่ะสำหรับยาริสสีเขียวปี 2018 นะจ๊ะลูกค้าอยากได้ทักแชทหาแอดมินค่ะใครอยากได้อะไรรบกวนทักแชทหาแอดมินใครอยากได้รุ่นไหนรบกวนทักแชทหาแอดมินนะคะลูกค้า อาเมขอกลับมาที่ Vios ค่ะ Vios 1.5 ตัวนี้เป็นตัว G ปี 2015 นะคะราคา 440,000 ได้อะไรไปบ้างชุดแต่งสเกิร์ตแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ สวยครบจบที่100 บาทจ้ะรายละเอียดเพิ่มเติมขออนุญาตให้แอดมินส่งให้ใน inbox นะคะลูกค้าใครชอบคันนี้กันบ้างเร็วๆเลยคันนี้เพิ่งมาใหม่นะคะมีคันเดียวเท่านั้นใครจะเอารีบทักแชทมาเลยจ้ะอยากขายมากรถสวยๆนะคะรอลูกค้ามาจีบอยู่นะจ๊ะใครว่างก็เชิญมาดูรถกันเลยนะคะวันนี้ใครว่างมาเลยจ้ะเปิดถึง3 ทุ่มพรุ่งนี้มารืนมาเรื่องใครว่างแวะมาเลยที่เต็นท์รถบุญชัยยะไม่ต้องไปที่อื่นค่ะมาที่นี่เอาให้จบ จบแล้วได้รถนะคะมาที่นี่เอาให้จบจบแล้วได้รถนะคะ นะจบแล้วต้องได้รถใช้นะคะมาที่บุญชัยยะคุณต้องได้รถ คุณต้องมีรถนะจ๊ะ อ่ะวันนี้มีใครจะดูอะไรกันอีกไหม นะคะถ้าไม่มีใครจะดูอะไรแล้วนะคะน้องเมย์จะขอตัวไปก่อนนะคะเพราะวันนี้เมย์จะขอมาพาชมโตโยต้าตอนนี้ลูกค้าไม่มีอะไรจะดูอะไรแล้วนะนั้นเมย์ก็ขอลาไปที่คันนี้นะคะ Vios 1.5G ค่ะปี 2015 ใครอยากได้ทักมาเลยนะจ๊ะแล้ววันนี้น้องเมย์ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ